มาครับเช้าเช้า เหยื่อประมาณ เหยื่อตัวนี้สิบสองกรัม มาดูกันครับ Daiwa Crossfire EX เป็นสิบยี่สิบที่ค่อนข้างอ่อนๆคันนิ่มๆ ผมว่าผมคิดถูกที่เอามาเดินหนอน เพราะว่าคันนิ่มมาก ถ้าเหยื่อเบาๆก็น่าจะดีดเหยื่อส่งส่งเหยื่อดีแต่อันนี้เหยื่อหนักไปหน่อย ก็ ราวๆยี่สิบเมตร บ่อนี้นะครับส่วนใหญ่จะนิยมเหยื่อปลาบ้างกัน ปลาบ้างนี่กินดีทั้งเวลาปกติแล้วก็เวลาสาด หรือปัก พวกประเภทแบบ floating ครับปักลอย พอกอแล้วจม เคาะๆไปเดี๋ยวมันก็โฉก แต่ถ้ามาตรฐานเลยก็ ไวเบชั่นครับ กับปลาบ้างจีนสั่งใน Shopee ตัวสามสิบกว่าบาทแต่กินดีมากๆช่วงสัตว์เหยื่อนี่คือสุดๆอ่ะลอง เอาไวเบชั่นตีหาตัวก่อนแรกๆก่อนสัตว์เหยื่อ เดี๋ยวนี้มาดูกัน ฟู่เลย <laughs> สงสัยสะดุดไกล เนี่ยฝูงขึ้นอยู่ข้างหน้าถ้าตีเข้าถึงนะ ก็มีสิทธิ์โดนเดี๋ยวลองดูกัน แน่เหรอกกอาจจะสายตึงก็ได้ตีเข้าฝูง เช้าๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ได้ก็รอสัตว์เหยื่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันคันนิ่มๆอย่างนี้ เอาเทพาอยู่เปล่า เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงครับ มาสาดเหยื่อพอดีครับ
ไม่ไม่อยากจะ เมื่อยมือมือซ้ายเลยอ่ะ
ไม่รู้โดนไหม
เรียกปนิน สวัสดีครับ
เอ้า ตกลงกินหรือไม่กินวะ กินนี่หว่า
โดนฟันที่ก่อนเนี่ย
ไม่โดนไม่โดนเอ็น
อ๋ออ๋ออ๋อคนละตัวแล้ว
เฮ้ยไอโด ไม่ใช่กระพงได้ตัวไม่อยากได้ ชะโดจิ๊ดเดียวเองอ่ะ <laughs> แม่งมุดหญ้าไปแล้วด้วย เข้าหญ้าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวให้มันวิ่งออกให้มันวิ่งออกเออจะได้เอาออกง่ายๆให้มันวิ่งออกมาเอง ชะโดคู่เลย เฮ้ยเอาปลาช่อนกันมาทำไม
หลุดแล้ว ผมแม่งผู้ใหญ่มันเลยหลุดไป
นะตามหาเทพากันต่อไป โหลูกเอาลูกตะเคียนเลยเหรอ เอาโดนแล้วโดนแล้วนี่หว่านึกว่าไม่ใช่ เอาแล้วงานงอกแล้ว อ่ะมาครับดูเอาอยู่วะ แต่เมื่อกี้ก็ชะโดก็คุมไม่ค่อยอยู่แล้ว ไม่รู้เทพาว่าไง โอเคซึมิมาเซ คันค่อนข้างนิ่มครับ เหมาะกับเอามาเดินหนอน หรือตกชะโดอย่างเดียวจริงๆไม่ ไม่เหมาะกับโดนเทพา เทพา ใครเขาเอาชะโดแต่เช้า คุมเขายากหน่อยคันนิ่ม แต่ action ลงสวยนะ เป็นคันสองท่อนที่ action ลงสวยมาก โอ้โห อื้อหือ สุดอะ คันมันนุ่ม คันนุ่มจริงครับ เหนียว เหนียวแน่รับประกัน แต่ เอามาตกแบบนี้เทพาได้ไหมได้ครับแต่คุมไม่อยู่จริง <laughs> คันแม่งคุมไม่อยู่ ดีแล้วรีบติดเทพาเดี๋ยวได้เปลี่ยนคัน คือถ้าเน้นมันนะครับเอาคันแบบอย่างเงี้ยมาตกเทพาน้ำมันเลยแหละ ไม่เอาไม่อยู่ยันหลุดอ่ะ เงาไม่อยู่ แม่งผ่านหนีอย่างเดียวเลย มาเอาใหม่ครับ ต้องแก้แค้นเนี่ย หืมลมแรงมองไม่เห็นว่ามันเข้าไม่เข้าเออเข้าอยู่ อ่ะเทพา มาดูครับรอบนี้เอาขึ้นป่ะ เฮ้ย ไม่ใช่เทพาเดี๋ยวเขามาตีเหยื่อผ่านสายทำไม อืม
Am I over him or no?
ยังพันอยู่วะ อ่ะโอเค อ่ะมาดูต่อครับ อุบัติเหตุนิดหน่อย ปากดิ ตกได้ครับแต่บอกตรงๆไม่เหมาะกับเอามาตกเทพาจริงคันตัวนี้ เหนื่อย แต่อยากเอาขึ้นให้ดูสักตัวหนึ่งก่อน คุมน้องไม่อยู่ แต่ถ้าอยากหาความมันจัดได้ครับ นับว่าเป็นสิบยี่สิบที่คันอ่อนมากคันไม่แข็งเลย มาแล้วครับเหมือนเดิม นะอาร์ต ใหญ่เล็กไม่กังวลละแม่ง คุมไม่อยู่ วิ่งเพลินมากเลย อ่ะ เนี่ยครับ ตามนี้ ฝากไว้คันนึงครับถ้าจะตกปลาใหญ่มันๆนะครับมันแบบเสียกำลังแน่นอน จัดเลยครับเหนียว อยู่สบายๆ แต่ถ้าธรรมชาติน่าจะคุมไม่อยู่ครับเขาคงมุดเข้าตรงเข้าตออะไรหลุดไปนานแล้ว ฝากไว้คันหนึ่ง ขอบคุณมากครับคลิปหน้าเจอกัน กับ แจกใบสั่น เอส สี่ กติกามาพร้อมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ